งานนี้ชื่องานว่า
สี่วัดหนึ่งวัง
งานสี่วัดหนึ่งวัง วันที่ เก้าถึงสิบเจ็ด พย วัดชัยวัฒนาราม วัดพระราม วัดมหาธาตุ วัดราชบูรณะ วังจันทร์เกษม
อันนี้เดี๋ยวเราจะไปกันอีกวัดหนึ่งนะครับเป็นวัดราชบูรณะนะ
ไม่ใช่
นี่ออกมาแล้วนะออก
ภาษาเกาหลีที่เรียกว่า
ออกจากงานมาแล้วเราก็จะเดิน
ใช่ไหม
ข้ามไปเลย จะเป็นทางเดิน ข้ามถนนนิดนึง
ร้องวันนี้
แต่
เราให้น้องบขอร้อง
ได้ feel ได้ feel
น้องมีนเป็น
ได้ feel อยู่อยุธยาครับ ได้ feel
ท่อนบรูโนมาให้หน่อยนะครับ
คนเมืองเมืองกรุงเก่า
ภาพสูงสูงนะครับ แล้วคอยถูเนื้อเพลงให้
แหมหมิวรู้อีก หมิวรู้ประวัติ
แล้วก็หลังจาก
คนเยอะมากเลยนะ
มีเพลงสมัยนิยม
เดินสบายๆเลยอากาศดีมาก
น้องลีจุนนะครับเพลงฟ้านะครับแล้วก็ฤดูที่แตกต่างโดย
ก็จะยืนดูข้างนอกก็ได้นะ
ครับเดี๋ยวจะมาโชว์พลังเสียง
ดูคอนเสิร์ต
แล้วก็สามเพลง
เล็กๆนะ
โดยพี่นัทพี่ใหญ่ของเราในวันนี้
เมื่อกี้จบไปก็เป็นปลากระป๋องสกู
ใช่ป่ะข้าง
สวยๆนะมีสุ่มไก่
ทุกท่านนะครับสามารถไปซื้อของที่ตลาด
ลมพัดเย็นมากเย็นดี
ข้างวัดสี่ครับเรียกว่าเป็นตลาดคาราเขาจะมีพ่อแม่
เออตรงข้ามก็จะเป็นตลาดนะที่อยู่ในคลิปที่แล้วนะ ตลาดหน้าองค์การ นะรถจอดเต็ม
ความเป็นไทยเกี่ยวกับมีพี่น้อง
มาเที่ยวงานกัน
แล้วก็หลากหลายศาสนา
บรรยากาศแบบน่ามาเที่ยวมากจริง
กรมศิลปากรก็เปิดพื้นที่ให้กับพี่น้อง
ใครยังไม่มานะมานะ น่าจะมีจัดทุกปีนะครับ ตั้งแต่ปีนี้เป็นต้นไป feel ดีมากครับ เพราะว่ากลางคืนกลางคืน น่าเดินเล่นมากนักมากกว่า แต่ว่าน่ากลัวเกินไป เดินมาให้มาเป็นกลุ่มนะครับ ไปคนเดียวแล้วอันตราย สวยมากครับหมอเดินข้าม รถเยอะมาก ได้ feel จริงจัง ต้นไม้ที่มีทั้ง รอบวัด ทุกวัด บรรยากาศดีมากเลย นี่แก๊งโมไซค์ก็ชอบมากลางคืนกันมาถ่ายรูป ไม่มีงานก็มีนะ มากันได้ มาเที่ยวกลางคืนอยุธยา สวยใส ก็จะมีทางเดินเป็นบันไดนิดนึง ระวังตรงนี้ครับมันเป็น ขั้นๆขี่จักรยานได้ มันมีทาง slope ให้อยู่ นี่ก็จะเป็นเจ้าอาเจ้ายี่นะครับ ที่อยู่กลางถนนและเกาะกลางนี่ครับ ห้าแยกนี้ เจ้าอาเจ้ายี่เป็นตำนานของอยุธยาเหมือนกัน อ่า พระเจ้า ทั้งสองคนเป็นพี่น้องกันนะลองหาเนื้อเนื้อกันผมก็ลืมแล้ว เจ้าอ้ายเจ้ายี่นะครับ นี่เห็นไหม ทั้งสองวัด ติดสูงไกลหมดเลยสว่างไสว สวยงามเป็นที่สุด ถ้ายิ่งมีโบราณสถานยิ่งสวยเข้าไปใหญ่เลย อยากให้มากันนะครับ มันมีรถขายของไม่ต้องกลัวว่า จะเหนื่อยซื้อของกินได้เลยมีน้ำด้วย เราข้ามไปวัดราชบูรณะตรงนู้นเลย ลองรถกันนิดนึงนะครับ นี่เจ้าเจ้ายี่ เราก็เดินไป วัดราชบูรณะซ้ายมือติดติดกันนี่ครับจริงๆเป็นวัดเดียวกันเป็นสถานที่เดียวกัน อยู่ในบรมมหาราชวังเหมือนกัน สวยไหมมีจัดงานตรงนู้นด้วย เห็นไฟไฟแสงสีสีฟ้าไหม ใช่เลย อันนี้ฮะวิว วิวนิยมของอยุธยาเลย เพราะร้านอาหารจะอยู่ตรงนี้ส่วนมาก อยู่ฝั่งนี้นะแล้วก็ข้างซ้ายเป็นวัดเป็นวิวกินข้าวแล้วก็มองวัดไป
จริงค่ะแล้วหนูก็เห็นแบบว่าไอ้ตรงที่มันผ่านโค้ง
ไกลอยู่นิดนึงนะ ระวังเหนื่อย <coughs> ไม่มีกุ้งแม่น้ำอะไรเงี้ยที่น้องหมีเนยมานะครับในร้านนี้ กินข้าวฝั่งตรงข้ามดูวัดไปด้วย น้องหมีเนยไปดูวัด พร้อมกินข้าว เจอเจอเหมือนกันนะครับได้แตะแตะตัวนิดนึง เขาถ่ายงาน
อ้าว รู้ไหมโทรศัพท์แม่ไปด้วย
โอ้มีมวยตรงนี้มีมวยปะ มวยหรือฟันดาบไม่รู้
โทรศัพท์ไม่มีเลย
อ่ะ วันนี้เรามาแค่สองวัด
สามสิบ
ซื้อยัง
อย่าง ซื้ออะไรไม่มีตังค์เราขโมยตังค์บอก จ้า สี่คนค่ะ
สามคนครับเท่าไหร่ฮะ
สามสิบบาทจ้า ขอบคุณค่ะ
ครับผม
ค่าค่าเท่าไหร่สิบบาทจ้า
ไปต่อครับ
ให้ไปอ่ะ
ก็
สิบบาท
นี่เลยประตูทางเข้าที่เขามาถ่ายรูปกันนะครับ ทั้งชาวต่างชาติชาวไทยก็มาถ่ายรูปกันตรงนี้ คนจะสวยมาก มุมนี้สวยครับ แล้วก็จะเป็นว่า พระปรางตรงกลางสวยจริงๆ ข้างขวาก็จะเป็น ตลาดนัดยามค่ำคืน
มามีมวยรองด้วย มาดูก้านยาวนี่ไม่
จริงๆเขาใส่ชุดไทยกันมานะแต่เราไม่มีอ่ะ
ไม่ใช่ผลไม้นะอ้าวมาดูสิระหว่างก้านยาวกับ
เรามีชุดอยู่บ้านมา
บึกบึนมาดูตีแน่เตะเข้าไปแล้วเตะเข้าไปคนละทีว่ายังไง
แทนได้ไหม สวยจริง
ตีแน่ตีแน่โอ้โหก้านยาวก้านยาวตีโอ้ย
กลางคืนก็สวย กูถ่ายรูปกัน
อ่า กรรมการบอกโอเค อ่า เอาไม่เป็นไรครับงานนี้ยังไหวอยู่เอาละไว้ตีได้คนละตีไอ้หลบได้ปอละเตะมา
นะ
บนนู้น
คน
ไปถ่ายรูปบนนู้น นี่ส่วนมากเขาจะมาตรงนี้ถ่ายกัน เพราะปรางชัดมาก
วิ่งมา โอ้ตรงนี้สวยดีนี่
กลางวันไม่มีโอกาสได้เห็นอย่างนี้นะ
ตรงนี้คือโถงอันนี้ปะ ที่เขามาแบบ ในเรื่องอเจ้าอ่ะ ใช่หมายถึงว่าจากของจริงอ่ะ
มาดู การแสดงกันดีกว่า
โอ้ยเอเวทเอเวทใจเย็นใจเย็นใจเย็น เอเวทดึงจิกหัวมานี่เลยตุยท้องตุยท้องตุยท้องโอ้ย
มวยสมัยโบราณนะ
จริงลงไป
แสดง
คุณก๊อฟเขาเรียกว่าแพ้ก็ต่อเมื่อน็อกเท่านั้น
เออ โอ้โห
เขาเรียกเอากันถึงตาย
ครับ อ่า
อ่ะมีคนมาขัดใครเอ่ย
ใครมาขัด
ไอ้หนุ่มจากนอกบ้าน
เฮ้ยโอ้โห
ไม่เคยคุ้นหน้าคุ้นตา
เป็นใครกันเนี่ย
นั่นน่ะสิใครเนี่ยมาขอเปรียบมวย
โอ้โห ใหญ่เหมือนกันเลยขอเปรียบด้วยเลยฮะ
เอามา โอ้โหไอ้เถื่อนนะ
โอ้โหไม่สะเทือนเลยครับไม่สะเทือนเลยไม่สะเทือนโอ้ยอีกแล้วยักษ์พุทธแผ่นดินตีแน่ตีแน่ลงได้โอ้ยไอ้ใหญ่ไอ้ใหญ่ว่าไงไอ้ใหญ่ไอ้ใหญ่โอ้
คนเยอะมากครับ สวยจริงนะกลางคืน
ยไอ้ใหญ่
ลูกเข้าไปแล้ว
ไอ้ใหญ่ไอ้ใหญ่ไอ้ใหญ่โอ้โหไม่
แล้วก็
มา
ไหวแล้ว
ตลาดนัด
บ้านนี้มีใครเจ๋งกว่านี้อีกไหม
เคยถ่ายแล้วเข้าไปดูในคลิปคลิปได้
มาเลยข้าไอ้ทิศเดียขอสยบนักมวยหมู่บ้านนี้เอง
เอ
สว่างสวัยทั้งวัด
อทิศเดือละต้องเจอต้องเจอข้าไอ้ไอ้สิง
เดินเที่ยวได้ทั้งคืน ทั้งคืนป่ะไม่รู้นะ เออสวยสวย อ่ะโอเค ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็ติดตามกันไว้นะครับเดี๋ยวพาไปดูอะไรอย่างนี้ทางอยุธยาอาที่อื่นด้วยนะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ โอเคตอนนี้มาถึงงานกันแล้วนะครับผม เดี๋ยวจะพาไปชมข้างในนะอย่าลืมกดไลค์เพจ YouTube กันด้วยนะครับ
มาวันที่สาม
อ่านี่คือบรรยากาศนะครับ
คนอยุธยามาวันที่สาม
แล้วก็มีไฟสวยๆอย่างนี้นะ ไป let's go ก็จะมี มีเพลงนะ มีไฟสุ่มไก่ ทั้งสองวัดนะครับวัดมหาธาตุแล้วก็
เสียตังค์ไหมวันนี้
วัดราชประดิษฐานและอีกสองวัดนะวัดมหา
วัดราชบูรณะ
วัดราชบูรณะอ่า พูดผิดพูดผิด ไฟสุ่มไก่สวยๆนะครับอันนี้เป็นผลงานของ กรมศิลปากรอยุธยานะ พอชมโบราณสถานกลางคืนก็จะได้บรรยากาศที่มัน เย็นๆและหน้าหนาวด้วยนะโอ้โหจัดแบบหน้าหนาวพอดีเลย ตอนนี้ประมาณ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้านะบรรยากาศกำลังดีๆเลยอะ ตอนนี้กี่องศาดูดิ
แป๊บนึงนะ
อ่ะมีขายของกลางคืนด้วยตรงนู้น โอ้โห
งานนี้ชื่องานว่า
สี่วัดหนึ่งวัง
งานสี่วัดหนึ่งวัง วันที่เก้าถึงสิบเจ็ดพย วัดชัยวัฒนาราม วัดพระราม วัดมหาธาตุ วัดราชบูรณะ วังจันทร์เกษม
อ่ะประมาณนั้นนะครับ
ไฟสุ่มไก่เต็มทุกวัน
ข้อมูลหากันเอาเองนะครับถ่ายให้ดูเฉยๆ เปิดขายทุกร้านเลยนะ
เปิดขายอะไร
ขายของอะไรอ่ะ
ใส่ละ
นั่นน่ะ ปกติไม่ไม่ได้เปิด แต่ในนี้ก็มีของขายมีตลาดทุกวัดเลย
มีเพลง
เสร็จแล้วเข้าไปแล้วก็ออกมา ไม่ทะลุต้องออกมาทางนี้ ทะลุยังไงอ่ะ
ข้ามถนน
มี ตลาดฮาลานนะอยู่นี่ มีพลุด้วย แต่เราไม่เห็นต้นไม้บัง ตอนนี้ยี่สิบแปดองศา รู้รู้
สวัสดีค่ะ
เดินเดินทะลุไปวัดวัดลาดไหมครับ
ไม่ได้ต้องเดินออกมาแล้วเดินเลาะริมถนนไป
ใครปั๊มวันที่เนี่ย
อ๋อครับ
หอยบอก
คนเท่าไหร่ครับ
คนละสิบบาทผู้สูงอายุเกินหกสิบฟรีค่ะ
อันนี้คือวัดหนึ่งก็เสียวัดหนึ่งใช่ค่ะที่ละสิบบาทค่ะพี่
สามสามคนครับ
อายุหกสิบปีฟรีนะคะ เด็กเล็กฟรี
สามคนเนาะ สองคน เราก็จะอ้อมๆหน่อย
ครับ โอเคครับ
วัดชัยใช่ป่ะที่ที่ไปดู
ฮะ
วัดชัยใช่ป่ะ
ใช่
หมาหนีตายไปเมื่อกี้
ไป เสียคนละสิบบาทนะครับ ถือว่า ทะนุบำรุง สิบบาทไม่ได้แพงนะครับ สวยด้วยกลางคืน กล้าเดินไปทุกจุดหรือเปล่าเท่านั้น เท่านั้นเลย สวยๆเลย งาน ทุกจุดจริงๆนะ ก็ ก็ดีครับเพราะถือว่าเย็นดี
ไม่มีตังค์ไง แต่จุดพลุโอ้โห
จะไปนู่นไหมหรือว่าไปดูนู่น
ไปดูไหมโต้ไปดูที่ใบข้าว
ไปดูว่ามีของคล้ายๆ เอาตรงนู้น
มีของมีตรง
ไม่กล้าเดินไปครับไม่กล้าจริงๆ ฮะ
อะไรอ่ะ
เดินเข้ามานี่ไง ก็เดินตรงเข้ามาแล้วตรงเนี้ยเดินขวาเนี่ย
มีงาน หัตถกรรมด้วย <coughs> อย่างกันยุงนะฮะ แล้วก็ เครื่องพา
พรุ่งนี้มาใหม่ พรุ่งนี้มาอีกวันเดียวแล้วนะ
นี่ว่าสุดท้ายนะ
หัวโขนนะครับ ลงรักปักทองนะ มีไฟสวยเลย อันนี้คือในงานแล้วในวัดแล้วนะครับ ไฟสวยๆนะฮะ ก็จะเป็น พระที่อยู่รอบ รอบวัดนะรวมรวมกันมาไว้ตรงนี้ที่แตกหัก ที่ชำรุดนั่นเอง
ที่นี่มีคอนเสิร์ต
นี่ตรงนี้มีคอนเสิร์ตด้วย ใครอ่ะ
นักเรียนแหละ
ปลากระป๋องสคูปลากระป๋องสคู
ปลากระป๋องสคูอะไรไม่รู้ ของวัยรุ่น
ยังดูเหมือนมีบางอย่างที่ฝัง ในใจ ร่องรอยความรักที่เธอได้ทิ้งมันเอาไว้ ไม่เคยจางจากใจสักที
อันนี้ตอนที่เรามาไม่มีอิฐตรงนี้เนาะ
มีดิ
เฮ้ยที่เรามาถ่ายครั้งแรกอ่ะ
ไม่มีหรอ ไปกลับ
ไปไหนอ่ะไปนู้นเหรอ
น่ากลัว เออเดินไปนู่นไง ไปนู่นออกไปนู่นไง
ไปนู่น
เออออก
อ๋อ
ไปดูบรรยากาศด้านนอกครับ เดินข้ามอีกวัดหนึ่งครับเป็นวัดราชบูรณะ
ไม่ได้ร้องขอให้เธอกลับมาแค่ใจที่ไม่ต้องเลิกตาไม่ได้อาวรณ์ไม่โทษชะตาเดินมาไกลจะหมดที่ลาแค่เพียงเสี้ยวนาทีของแรงนาที
โอเคตอนนี้มาถึงงานกันแล้วนะครับผม เดี๋ยวจะพาไปชมข้างในนะ อย่าลืมกดไลค์เพจ YouTube กันด้วยนะครับ
ภาพลูก มาวันที่สาม
อ่า นี่คือบรรยากาศนะครับ
คนอยุธยามาวันที่สาม
แล้วก็มีไฟสวยๆอย่างนี้นะ ไป let's go ก็จะมี มีเพลงนะ มีไฟสุ่มไก่ ทั้งสองวัดนะครับวัดมหาธาตุแล้วก็
เสียตังค์ไหมวันนี้
วัดราชประดิษฐานและอีกสองวัดนะวัดมหา
วัดราชบูรณะ
วัดราชบูรณะอ่า พูดผิดพูดผิด ไฟสุ่มไก่สวยๆนะครับอันนี้เป็นผลงานของ กรมศิลปากรอยุธยานะ พอชมโบราณสถานกลางคืนก็จะได้บรรยากาศที่มัน เย็นๆและหน้าหนาวด้วยนะโอ้โหจัดแบบหน้าหนาวพอดีเลย ตอนนี้ประมาณ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้านะบรรยากาศกำลังดีๆเลยอะ ตอนนี้กี่องศาดูดิ
แป๊บนึงนะ
อ่ะมีขายของกลางคืนด้วยตรงนู้น โอ้โห
งานนี้ชื่องานว่า
สี่วัดหนึ่งวัง
งานสี่วัดหนึ่งวัง วันที่เก้าถึงสิบเจ็ดทย วัดชัยวัฒนาราม วัดพระราม วัดมหาธาตุ วัดราชบูรณะ วังจันทร์เกษม
อ่ะประมาณนั้นนะครับ
ไฟสุ่มไก่เต็มทุกวัน
ข้อมูลหากันเอาเองนะครับถ่ายให้ดูเฉยๆ เปิดขายทุกร้านเลยนะ
เปิดขายอะไร
ขายของอะไรอ่ะ
ใส่ละ
นั่นน่ะ ปกติไม่ไม่ได้เปิด แต่ในนี้ก็มีของขายมีตลาดทุกวัดเลย
มีเพลง
เสร็จแล้วเข้าไปแล้วก็ออกมา ไม่ทะลุต้องออกมาทางนี้ ทะลุยังไงอ่ะ มี ตลาดฮาลานนะอยู่นี่ มีพลุด้วย แต่เราไม่เห็นต้นไม้บัง ตอนนี้ยี่สิบแปดองศา รู้รู้
สวัสดีค่ะ
เดินเดินทะลุไปวัดวัดลาดไหมครับ
ไม่ได้ต้องเดินออกมาแล้วเดินเลาะริมถนนไป
ใครปั๊มมันที่เนี่ย
อ๋อครับ
ถอยออก
คนเท่าไหร่ครับ
คนละสิบบาทผู้สูงอายุเกินหกสิบฟรีค่ะ
อันนี้คือวัดหนึ่งก็เสียวัดหนึ่งใช่ค่ะพี่ละสิบบาทค่ะพี่
สามสามคนครับ
อายุหกสิบปีฟรีนะคะ เด็กเล็กฟรี
สามคนเนาะ สองคนเราก็จะอ้องๆหน่อย
ครับ โอเคครับ
วัดชัยใช่ปะที่ที่ไปดู
ฮะ
วัดชัยใช่ปะ
ใช่
หมาหนีตายไปเมื่อกี้
ไป เสียคนละสิบบาทนะครับ ถือว่า ทำนุบำรุง สิบบาทไม่ได้แพงนะครับ สวยด้วยกลางคืน กล้าเดินไปทุกจุดหรือเปล่าเท่านั้น เท่านั้นเลย สวยๆเลย งาน ทุกจุดจริงๆนะ ก็ ก็ดีครับ เพราะถือว่าเย็นดี
ไม่มีตังค์ไง แต่จุดพลุโอ้โห
จะไปนู่นไหมหรือว่าไปดูนู่น
ไปดูไหมโต้ไปดูที่ใบข้าว
ไปดูว่ามีของคล้ายๆ เอาตรงนู้นไม่กล้าเดินไปครับ ไม่กล้าจริงๆ ฮะ
เดินเข้ามานี่ไง ก็เดินตรงเข้ามาแล้วตรงเนี้ยเดินขวาเนี่ย
มีงาน หัตถกรรมด้วย <coughs> อย่างกันยุงนะฮะ แล้วก็ เครื่องพา
พรุ่งนี้มาใหม่ พรุ่งนี้มาอีกวันเดียวแล้วนะ
นี่ว่าสุดท้ายนะ
หัวโขนนะครับ ลงรักปักทองนะ มีไฟสวยเลย อันนี้คือในงานแล้วในวัดแล้วนะครับ ไฟสวยๆนะฮะ ก็จะเป็น พระที่อยู่รอบ รอบวัดนะ รวมรวมกันมาไว้ตรงนี้ที่แตกหัก ที่ชำรุดนั่นเอง
ที่นี่มีคอนเสิร์ต
เนี่ยตรงนี้มีคอนเสิร์ตด้วย ใครอ่ะ
นักเรียนแหละ
ปลากระป๋องสคูปลากระป๋องสคู
ของเรามันยังสวยงาม ไม่แตกต่าง
ปลากระป๋องสคูอะไรไม่รู้
คนที่แสน แม้จะนาน
ของวัยรุ่น
ยังดูเหมือนมีบางอย่างที่ฝังในใจ ร่องรอยความรักที่เธอได้ทิ้งมันเอาไว้ ไม่เคยจางจากใจสักที
แต่พี่ตอนที่เรามาไม่มีอิฐตรงนี้เนาะ
มีดิ
อุ้ยที่เรามาถ่ายครั้งแรกอ่ะ
ไม่มีหรอ ไปกลับ
ไปไหนอ่ะไปนู้นเหรอ
น่ากลัว เออเดินไปนู่นไง ไปนู่นออกไปนู่นไง
ไปนู่น
เออออก
อ๋อ
ไปดูบรรยากาศด้านนอกครับ เดินข้ามอีกวัดหนึ่งครับเป็นวัดราชบูรณะ
ไม่ได้รอให้เธอกลับมาแค่ใจที่ได้ต้องเลิกลาไม่ได้อาวรณ์ไม่โทษชะตาเดินมาไกลจากวันที่ลาแค่เพียงเสี้ยวนาทีของแรงราตรี
ตกลงจังหวัดเด็กแล้ว